เยอะมากนะยาย
เอาวิดีโอจักช็อตจักหานาทีเอาจักหาวินาทีหนึ่ง
เยอะสุดๆเลย
เออเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากผู้ใดอยากมาเบิ่งน้ำมือข่อยเรื่องอุ้ยหุยอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะลูกข่อยแต่ละคน พุ่นน่ะพุ่นจับให้แม่หน่อย ไป พี่น้องเอ้ยมาที่นี่ว่าเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ดกับพี่น้องจ้างามหลายคักพุ่นน่ะแม่นเบิดกองจานพานอยู่พุ่น กองจุ้งกุ้มอยู่ เบิ่งแหน่งามหลายอืดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะงามคักงามเนี่ยเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งค่ะเห็ดผึ่งแม่นเบิดโอ้ตาเรามาจากเลยเราคือมาพอแล้วแต่ไอ้ติ๊ก โอ้อันไอ้ มึงดู เพียบป๊าด ปื๊ด แต่ก็บ่เคย มาหากวนมันบ่เป็นจังซี่มันเน่า งวดนี้มาเต็มเลยจ้า งวดนี้มาเต็มเลย เอ้ยนู่นน่ะ
แม่สิ
ป๊าดใช่หมดเลยนะเนี่ยใช่หมดเลยนะนี่ป๊าด ปืดปืดปืดโอ้ยมาเอาทางนี้โอ้ย ว่าป๊าดใช่หมดเลยพูดอ่ะ ดูเห็ดอันเดียวกัน เออเห็ดเดียวกันแหละลูก นี่ นี่ป๊าดเถอะ ตั้มติ๊ก <laughs> นี่อีหลาแล้วมันก็ตะเกิดติ๊กมันตะเกิดติ๊กโอ้โห ป๊าดเต็มเลยติ๊ก ว้าว
โอ้เยอะมากอะ
เยอะมากอะ เยอะมากมันกำลังจะออกมนุษย์มันนะ
อื้อหือ
ดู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 
เอาลวกกินกับส้มตำอร่อยไหม
เออก็จะพากินตอนเย็นนี่แหละ
โอ้ดูดิ
จะพาแกงกินป๊าดติโท ป๊าดติโท ป๊าดติโท ปาดปาดเห็ดเผิงแซ่บได้นี่จ้าบ่แม่นเห็ดเผิงอันนี้ดิบ่ขมดิค่อยๆเอาลูกค่อยๆเอาปาดพุ่นน่ะอีหล่ะปาดติ๊กติ๊ก โอ้ยลูกสาวข่อยมึงดูมันเงยหน้าคุณทุกคนเก็บเห็ดน่ะเปิ้นเฮ้ย คัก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 
ครั้งแรกเอยครั้งที่สองเหมือนกัน
ครั้งที่สอง พุ่นน่ะแม่นหมดเลยติ๊กเอ้ยพุ่นน่ะ ปาดติโท เก็บมากองกันไว้เฮาใส่กระตาเทียนโอ้ย มาทางนี้จอย <laughs> ปื๊ดมึงนี่ติ๊กเอ้ยพุ่นน่ะลูกละ
โอ้เยอะมากอ่ะ
โอ้โหเยอะมากเราจะเอาถุงใส่
นี่โอ้นี่ไงแม่
หมดแล้วไม่เอานี่ ฮะ ใช่หมดเลยกันยังว่า มันเต็มหมดเลยแหมพุ่นน่ะใช่หมดเลยน่ะ ใช่หมดเลยเด้นี่ ป้าดจิโต ป้าด <laughs> ป้าดพี่น้องมาเบิ่งเห็ดซอยกันพี่น้องเห็ดเห็ด เห็ดจ้าเห็ด โอ้โหอ่อนซ้อนหลายพี่น้องก็เห็ด เห็ดเพิง แต่บ่แม่นเห็ดเพิงเขาบ้านเฮาเด้
แม่ดูนี่
เอาไหน ป้าดคืองามแต่ลูกละเอ้ยนี่กำลังสิเกิดละ พรุ่งนี้มาอีกนะนี่
ดูดิแม่โอ้โห
ป้าดพุ่นน่ะพุ่นน่ะลูกละปัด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 พุ่นน่ะ โอ้ย
โอ้โหแม่ดูดิ
ฮะ ป๊าดใช่หมดเลยติ๊กเนี่ยใช่หมดเลยนะนี่
นี่
ปีที่แล้วมันเป็นแบบนี้อยู่แต่ว่ามันแก่ ปีนี้เรามาทันเนี่ยแต่พวกที่แก่ไปแล้วก็มีเน่าไปแล้วก็มีนะ
อ๋อ
ปีที่แล้วมีคนมาเก็บไปก่อนเรานะ
โอ้ยจะพอไหมอ่ะ
หืม
ไอ้ถุงเราอ่ะ
พอ โอ้โหติ๊กเอ้ยป้าดที่ต้นจุกกุดจิกกิดแม่นี่ติ๊กน่ะนะ
นี่ไง
โอ้โห ไอ้ช่วงนี้มันเน่าแล้ว มันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำฝนมันไม่มีมันก็เลยแห้ง
ใช่
มันก็อยากเกิด
นี่แม่โอ้ยแม่ดู
ป้าดพุ่นน่ะ
นู่นไอ้ตรงนี้ แม่นี่นู่น นี่แหละ
เพียแมนมัดติ๊ก แมนมัดเลย
นี่แม่
ป้าดพี่น่ะแมนมัดมา โอ้ยอันจานคักพ่วนน่ะออกไปแมนมัดเลย
มาฝั่งนี้ไม่มาเกี่ย
อุ้ยมันยังไม่ได้เขี่ยไปมันก็เพิ่งจะได้แค่นี้ดูสิพี่น้องเอ้ยเห็ดบ้าน เพิ่นก็คือเห็ดบ้านเฮาแหละย่ามออกคักๆอันนี้กองจุ่มกุ้มเลย โอ้ยเห็ดสวยจังเลยเกียบมันบ่มาเนาะ เกียบมันเฮาบ่มาเนาะเอ้ยผู้ใดลูกคอยพากันอุ้มลูกจูงเต้ามาเก็บเห็ด <laughs> ผู้น่ะพาลูกหลานมาเก็บเห็ดลูกหลานพามาเก็บเห็ดดอกบ่แม่นพาเขาหรอกเขาพามา
สีแดงบ่แม่เอาสีแดง
อย่าเหยียบเด้ออย่าเหยียบเด้อ สีแดงล่ะลูกนั่นป๊าดตุกติกเอ้ย
นี่แหละดอกใหญ่ๆ
มีแต่ดอกงามๆด้วยนะไม่ได้แก่ด้วยนะ
ใช่
วุ้ยเห็นบ่ลูกหลานเห็นบ่ เห็นเห็ดบ่ลูกเห็นเห็ดบ่ <laughs> ลูกข่อยกับพ่อลูกข่อยดีใจ <laughs> เห็นเฮาถ่วงก็ดีใจนี่ติ๊ก จะหมูแบบนี้เหรอลูกมันก็ขึ้นไป อีก2 วันมาอีกนี่จอยเต็มเป็นพืชอีกนะนี่ ฮะ
พอแล้ว นี่ก็ไม่มีที่จะเก็บแล้วยายตู้ฟรีเซอร์
พอแล้วเหลือไว้มั่งแม่
ผู้ใดสิมาเอา
เอาไปก็กินบ่หมด
ป้าดมันงามกอหักกอนน่ะหลายเด้พุ่นน่ะ
ครั้งที่แล้วเราไม่ได้เดินมาตรงนี้
ระวังเดินหนามเหยียบนะ
ฮะ
เราเข้ามาในงาน
ไอตอนเทือกก้อนน่ะเฮาบ่ได้มาเบิ่งสิ
แค่ ตรงต้นไม้แล้วก็ไป
มันแม่นอยู่แม่นบ่ล่ะจอย
เห็นเห็ดผึ่งน้ำตังเลยยาย
ที่
คล้ายๆเห็ดตับเต่าเลย
ดีนะแม่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานว่าเขาเก็บเอง
ฮะ <laughs> ไม่ว่าผมเก็บ พุ่นน่ะตาแล้วไทยอีหยังบ่พุ่นน่ะพ่อเฮ็ดคือกันบ่บุนี่ พ่อตา
อย่านะโนนะ
เฮ็ดหลายค่ะมึงดูลูกหลาน
อย่าเหยียบเห็ดนะ
<laughs> มึงลูกหลานเก็บเห็ดกับพี่น้องเอ้ยขาว ทั้งขาวทั้งเหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวขา
เต็มเลย อู้จอยมันละเกิดไปเบิดเนาะ หากก่อนเขาบ่ได้ลงมานี่ดิจอย
ไม่ได้เดินมาถึงตรงนี้
แม่คิดว่าเอากูสิย่างไปเรียนแบบย่างมาบึบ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 เดี๋ยวนางพัน
ลูกนั้นได้ย่างไปใช้ตรงนั้นกับกล่องมันใหญ่ได้
ใส่
ตรงนี้ไหวอยู่หันว่าไหนย่างมาก
อันนี้กัน
อีหลากะเก็บไว้หมองหันแม่นบ่ มีแต่งามๆ ป๊าดเห็ดแหมงามคักงามแน่ ดูดูดูปาติ๊กดูปาติ๊กเก็บเห็ดอีหลาเห็นปาติ๊กเก็บเห็ดไหมลูก
อันนี้เขาเห็นอะไรเนี่ย
อันเดียวกันนี่แหละลูก
โอ้นี่ ขึ้นลาแล้วพี่
มันขึ้นลาแต่ว่ามันอันเดียวกันนั่นแหละ คือมัน
โอ้สีที่สวย
เฮ้ยติ๊กตาดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ไอ้ติ๊กนี่นี่นี่ติ๊ก <laughs> เอ้ยมันขึ้นมันเพิ่งขึ้น
มันจะนูนๆไง
มันจะนูนๆขึ้นมาพี่
มันจะนูนๆหญ้ามันจะ
ย่าง
ย่าจะนูนๆนี่
นูนๆนี่ไงนี่ติ๊กนี่นี่เอาอีแม่เอาแม่ลูก ป๊าดคืองามคักแต่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แม่ออย นู่น ข้างๆกิ่งไม้อะ
เริ่มเยอะแล้ว
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวแม่จะพาไปกินแกงแซ่บๆ <laughs> เอาไปโลดเอาไปโลด ป๊าดติโถ
นี่
ใส่ล่ะ บุ้ยเต็มเลยสู อ่อนซ้อน <laughs> ไอ้ติ๊ก <laughs> ไอ้ติ๊กอ่อนซ้อนเห็ด
อันนี้แก่ไหม
ไหนไม่แก่
แม่แก่ไหม
แม่ตรงแม่ตรงตีนแม่
ฮะตรงไหน ตรงนี้ก็มีเหรอ ฮะ เขาขายโลละ25 ดอลเหรอ
ใช่
ป้าโลละเท่าไหร่นี่ สองสองเป็นสี่โลละ400 นี่
เดี๋ยวจะไปฝากเจ้าของร้าน